มาสด้าสอง ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หมื่นกว่าเท่านั้น รถปีใหม่มาก ใครอยากได้รีบทักเข้ามาเลย ไปดูรีวิวกัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเนยรีวิวกันนี้เลย น้อง MAZDA สอง ปี สองพันยี่สิบสอง จดเดือนสิงหานะสำหรับคันนี้ ซึ่งอายุรถน้องเนี่ยน้อยมากยังไม่ถึงปีเลยนะคะสำหรับปีนี้เนาะมามาดูรถกันคันนี้นะคะน้องเนี่ยมาในคันสีเทาเลยอ่ะในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะกระจังหน้าเขาก็มีรูระบายอากาศมาให้แล้ว แล้วก็คาดโครเมียมให้ด้วยนะคะสำหรับน้องมาสด้าคันนี้ขับมาดูข้างๆกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวทั้งล้อทั้งยางนะคะ น้องมาในขอบ สิบห้า เนาะแล้วก็ยางเนี่ยมาในปี สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยนะคะเนาะยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลย มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าเนาะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ แล้วก็นี่กระจกเดิมมีตาโรงงานอยู่นะคะ แล้วก็น้องคันนี้มีปุ่ม central lock ให้นะคะล้อมือจับเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ทางเราติดฟิล์มรถมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะอ่ะถัดมาด้านหลังกันเลยนะคะ น้องตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ น้องก็จะใช้งานง่ายหน่อย แล้วก็อย่างแรกที่เราเจอก็คือไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มีไล่ฝ้ามาให้ ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ยางนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกติดีนะคะในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยน้องเป็นแบบสองโคมนะคะ น้องจะมีโคมที่ติดกับประตูด้วยอ่าแล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยเซ็นเซอร์หลังอีกสี่จุดนะคะ คันนี้น้องเป็นเครื่อง Skyactiv เนาะแล้วก็เป็นตัว G อีกด้วยนะคะเนาะสำหรับช่วงล่างนะคะ เราก็ได้เช็ดทำความสะอาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ฉีดน้ำยากันสนิมให้อีกด้วยนะคะมา ประตูที่ห้าน้องนะคะ เป็นระบบโช้คแล้ว ในส่วนของตัวยางนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้ดีตรงที่ว่าน้องอ่ะมีถาดรองตรงนี้มาให้เห็นไหมถ้าเราไม่ใช้อ่ะเราถอดออกได้เลยนะ ถ้ารู้สึกว่ามันเกะกะ แล้วก็อยากจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะ ตัวนี้น้องสามารถยกออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็แขวนแบบตะกี้ได้ด้วยนะจ๊ะเอาไว้วางของใส่ของได้อ่ะพื้นที่ด้านล่างมาดูกันนะคะ น้องมีความลึกเลย ใส่ของได้เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มีไฟอีกด้วย แล้วก็แม่แรงยางอะไหล่ก็คือจะอยู่ทางด้านใต้นี้เลยอุ้ยทับหัว อ่ะไปเดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวด้านในรถกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ เข้ามาในส่วนของตัวด้านในของน้องคันนี้นะคะเนาะเขาก็แบบว่าจะมีการแบบหนังสีนึงนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งประตูข้างๆมาอีกด้วยนะคะเนาะแล้วก็ฝั่งประตูเนี่ยเขาจะตกแต่งไปด้วยลายหนังนะเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะสำหรับตัวหนังตัวนี้เนาะแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้หนึ่งบานบานคนขับนะคะ แล้วก็มีลาย Kevlar คาร์บอนเนี่ยแอบแฝงฝั่งประตูมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับตัวน้องตัวนี้ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ รับสายวางสายได้เลยนะคะ น้องๆใช้งานง่ายด้วยอ่ะแล้วก็มี เอส อาร์ เอส Airbag หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยขอแจ้งเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ น้องสามารถปรับระดับความสูงความต่ำได้ตามที่พี่ต้องการเลยนะคะสำหรับคันนี้ หน้าจอนะคะ น้องเป็นแบบตัวเรือนไมล์บวกดิจิตอลค่ะ เลขไมล์ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ที่เลขไมล์น้อยมากอ่ะ แล้วก็คันนี้นะคะเขาจะโดดเด่นในเรื่องของจอที่แบบว่าโชว์ออกมานะคะ น้องไม่ได้ฝังลงไปในนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นจอทัชสกรีนอีกด้วย รับคลื่นวิทยุหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ เอ็กซ์ หรือว่า ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มีปุ่มคอนโซลนะคะอยู่ตรงกลางอ่ะ เอาไว้นะคะ เลื่อนโหมดหน้าจอก็ได้อีกด้วยนะคะ คือใช้งานได้แบบหลากหลายมากๆเลยสำหรับคันนี้เนาะ ถัดลงมาเลยแล้วก็เจอแบบไฟฉุกเฉินนะคะเนาะ แล้วก็มีการตกแต่งสีดำเมทัลลิกมาให้นะคะ เงาเงาตัวแอร์ของน้องเนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะคะ ใช้งานง่ายอ่ะใครที่เล่นไม่เป็นนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เล่นง่ายจริงๆ แล้วก็ถัดลงมาน้องเจอกับ power outlet นะคะ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี อีก สอง ช่องกันเลย ตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายมีโหมดสปอร์ตมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ลืมแจ้งไว้นิดนึงว่าคันนี้น้องเป็น กุญแจแบบรีโมทนะคะ แล้วก็มาในปุ่ม push start ด้วยนะคะเนาะเป็นรถสมัยใหม่ที่อัปเกรดมาหมดแล้วเบรกมือนะคะ เป็นหัวโครเมียมค่ะ ใช้งานได้ปกติดีหมดเลย มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำให้อีกด้วยนะคะเนาะแล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ อย่างที่น้องเนยแจ้งไปนะคะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็คือดูหรูดูแพงไปอีกด้วยนะคะ ข้างบนเขาไม่ได้มีร่องรอยการเจิมมาให้นะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็บังแดดเนี่ยเขายังมีถุงพลาสติกห่อให้อยู่อีกด้วยนะจ๊ะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเนี่ยก็คือใช้งานง่ายนะคะเนาะก็คือแล้วแต่เราจะเล่นแล้วแต่เราจะใช้ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้คันนี้เนาะแล้วก็มีไฟตรงกลางมาให้อีกหนึ่งด้วยนะคะสำหรับน้องตัวนี้อ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไง ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ น้องก็เป็นเครื่อง Skyactiv เนาะ หนึ่งจุดสาม นะคะสำหรับเจ้าตัวน้อง Mazda ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ น้องคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยมี เอ บี เอส จุดกระจายแรงเบรกให้ด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่ของเหลวต่างๆ นานานะคะน้องก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะ แล้วก็คือสะอาดมากเลยนะสำหรับหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะอ่ะใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาได้เลยที่ช่องทางนี้นะคะ ทาง มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ มีการรับประกัน สิบ ปี หนึ่งแสนกิโลให้กับคุณลูกค้าค่ะด้วยนะคะ แล้วก็มี warranty ด้วยว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาอย่างแน่นอน ตรวจสอบเจอนะคะ ทางเรารับซื้อคืนเต็มราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกันไปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเนยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหลายๆคัน ฝากดูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย